ข่าวสุด Exclusive จากสำนักข่าวเกาหลีใต้ บอกว่า BLACKPINK ถ่ายภาพปกอัลบั้มใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมคัมแบ็กในช่วงปีหลัง ภายใต้การทำงานของหยางฮอนซอก โปรดิวเซอร์และผู้บริหารของ วาย จี Entertainment ตามที่สำนักข่าวได้รับ BLACKPINK ได้ถ่ายทำปกอัลบั้มใหม่ของพวกเธอเสร็จสิ้น ที่สถานที่แห่งหนึ่งในกรุงโซลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เนื่องจากโปรดิวเซอร์อย่างฮอนซอกได้ทุ่มเททั้งหัวใจและจิตวิญญาณของเขาลงในอัลบั้มนี้ จึงมีการกล่าวกันว่าการถ่ายภาพปกอัลบั้มครั้งนี้เป็นระดับโลกด้วย การคัมแบ็กของ BLACKPINK จะถือเป็นการคัมแบ็กครั้งแรกในรอบ สาม ปีและนี่ก็เป็นที่มาว่ามีคนเจอลิซ่ากับวันพักผ่อนสบายๆ โดยที่ลิซ่าต่อคิวร้านอาหารซื้อมาม่าที่เกาหลีใต้ค่ะ แต่วันนี้ลิซ่าก็ยังไม่ได้หยุดโปรโมทโซโล่อัลบั้มเดี่ยว อย่างเพลง When I'm With You ด้วยการเต้นสับสะโพกสุดเซ็กซี่ บวกกับหุ่นสุดแซ่บที่บ้านพักสุดหรูที่ลิซ่าซื้อไว้ที่เกาหลีใต้ค่ะ เป็นท่าอะไรใหม่ๆในการก้มเก็บของ และนี่ก็คงเป็นท่าการเก็บกุญแจที่เลิศที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และครั้งนี้ลิซ่าก็ได้เผยรถ Ferrari Purosangue ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นรุ่นใหม่ เคยมีการเปิดเผยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาท และในส่วนของ World Tour นั้น สาวๆ BLACKPINK จะ World Tour Deadline มาที่ประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ถือเป็นประเทศที่สามในเอเชียต่อจากเกาหลีใต้และไต้หวันค่ะ แฟนๆชาวไทยเตรียมตัวรอเจอสาวๆทั้งสี่คนได้เลยค่ะ